เอายัง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมแฟกกี้ในเกม Pokémon Go นะครับ วิดีโอนี้เราจะมา ตอนนี้เราอยู่ที่สยามนะครับ วิดีโอนี้เราจะมาตีบอสนี่นะครับ เป็น เมกาพัทเทล่านะครับ โอเค ตัวหลักที่เราจะใช้ตีนะครับ จะเป็นเมกาเกราดอสนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ เสียบ ตอนนี้เราอยู่ที่ สยามสแควร์นะครับผม อยู่ที่สกายวอล์ก โอเคครับ ตัวหลักที่เราจะใช้นะครับ จะเป็น เมกาเกราดอสนะครับ เราทำการฮิวสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็รอคนเข้าห้องเต็มนะครับ จริงๆก็เต็มมาละเอ้ยทำไมคนตีน้อยจังวะ โอเคครับ เราก็จัดทีม ไคโอก้าไม่น่าจะต้องนะ เอาเกราดอสแล้วกัน แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เมกาพอเทล่าเป็น ดินแล้วก็หินนะครับ ซึ่งหินมันแพ้ธาตุน้ำนะครับ เราก็จะเอาเมกาเกราดอสไปปล่อยน้ำใส่มัน โอเค ตอนนี้6คนแล้ว นี่เราอยู่ที่สยามแล้วนะ คนเข้าโคตรน้อยอ่ะ พัทเทล่าไม่น่าจะต้องนะ เราตัวอะไรดี มันแพ้น้ำแล้วก็สายฟ้านะครับ แล้วก็ หลักๆน่าจะแพ้น้ำแล้วก็สายฟ้า เราก็จะพวกน้ำแล้วก็สายฟ้าไปสู้ โอเคครับ อีก10วิ ตอนนี้มีในตี้8คนนะ ค่อนข้างน้อยเลย นึกว่าอยู่นี่คนจะเยอะ ป่ะ เริ่มแล้วครับ เปิดมานะครับ เราเป็น ไลโคนะครับ แล้วก็ใช้ไวโบไป ค่อนข้างร้อนนะครับ โอเค ไลโคเราดับไปแล้ว พัทเทล่าใช้ท่าพลังปัตตภีนะครับ ซึ่ง damage เข้าเราไม่น่าจะเยอะมาก โอเคครับเมกาเกราดอสเราล้มไปแล้ว ถึงลูเกียจะเป็นธาตุบินนะครับแต่มันพอสู้กับเมกาพาเทอร่าได้อยู่เพราะว่ามันใช้เมกาพาเทอร่าใช้ท่าพลังปฐพี ลูเกียเราทนธาตุดินได้ค่อนข้างดีนะ ถ้า Hydro Pump ก็ทำ damage กับเมกาพาเทอร่าได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ โอเคสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราใช้3ตัวกับในตี้8คน เรามาจับกันเลย โอ้เราได้ Final Strike ด้วยโคตรหล่อเท่ เราใช้ผลไม้เป็นผลพายสีเงินนะครับ เพื่อจะได้ลูกอมเพิ่ม หลบแดดหน่อยดีกว่าเพื่อนเปลี่ยนมุมหน่อยร้อน
พิธีกรยังร้อนนะ
<laughs> ใกล้ละใกล้ละ โยนไม่โดนนะครับโคตรโง่เรา โหเราโยนได้กระจอกมากเลย โอ้โหเราโยนได้โคตรกากอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งสมาธิกัน เฮ้ย บ้าบอ โอเคเยี่ยมไปติดลูกนี้เถอะบอลจะหมดละ
มีความร้อนเป็นความท้าทายฮะ
ชัวร์ สมาธิไม่มีแล้วโอเคจับได้แล้วครับผม เรามาดู IV กันนะอันนี้คือสิ่งสำคัญ โอ้ IV กระจอกงอกง่อยมากไม่คุ้มที่ร้อนเลย ก็ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับผมไว้เจอกัน